ยินดีต้อนรับกลับสู่ Legendary Machine ช่องที่เรานำเสนอเครื่องจักรในตำนานที่เคลื่อนโลก และวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับรถกระบะเล็กที่เป็นที่นิยมและไว้ใจได้ที่สุดรุ่นหนึ่งในตลาด นั่นคือ Suzuki Carry 2025 รถกระบะขนาดกระทัดรัดที่แม้จะตัวเล็กแต่ประสิทธิภาพนั้นไม่ธรรมดาเลย วันนี้เราจะพาคุณไปดูทั้งภายนอก ภายในและสมรรถนะการใช้งานของเจ้ากระบะคันนี้ มาเริ่มกันที่ภายนอกกันก่อนเลย Suzuki Carry 2025 ยังคงรักษาดีไซน์ที่เน้นการใช้งานแบบดั้งเดิมไว้ได้อย่างดี ตัวรถดูเรียบง่ายแต่แข็งแกร่งด้านหน้ามีการออกแบบกระจังหน้าใหม่ให้ดูสะอาดตา พร้อมไฟหน้าแบบฮาโลเจนทรงเหลี่ยมที่ให้ความรู้สึกทันสมัยมากขึ้น กันชนหน้าถูกยกสูงขึ้นเล็กน้อยเพื่อเพิ่มระยะห่างจากพื้น ช่วยให้วิ่งบนถนนครุขระได้ดีกว่าเดิม ตัวถังรถถูกออกแบบให้ใช้งานได้จริง บานประตูมีการเสริมความแข็งแรง ล้อเหล็กยังคงเป็นมาตรฐานแต่คราวนี้มาพร้อมยางออลเทอเรนจากโรงงานที่ช่วยให้ยึดเกาะถนนได้ดีไม่ว่าจะเปียกหรือแห้ง ส่วนกระบะท้ายถือว่าเป็นไฮไลท์ของรุ่นนี้ ด้วยความยาวประมาณ 2.5 เมตร และรับน้ำหนักได้ถึง 750 กิโลกรัม ขอบกระบะสามารถพับลงได้ทุกด้าน ทำให้การขนของสะดวกสุดๆ ด้านท้ายของรถดีไซน์เรียบง่ายแต่ใช้งานได้จริง ไฟท้ายขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยเวลาขับในที่มืด อีกหนึ่งจุดที่เพิ่มเข้ามาในรุ่นนี้คือการติดตั้งพื้นกระบะแบบ liner และช่องเก็บเครื่องมือด้านข้างที่สามารถเลือกเพิ่มได้ในรุ่นสูงซูซูกิแสดงให้เห็นว่าเขารับฟังความต้องการของลูกค้าอย่างแท้จริง มาต่อกันที่สมรรถนะการขับขี่ Suzuki Carry 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบขนาด 1.5 ลิตรให้กำลังประมาณ 97 แรงม้าและแรงบิด 135 นิวตันเมตร แม้จะไม่ได้แรงมากแต่ถูกออกแบบมาให้ขับขี่ได้อย่างมั่นคงและประหยัดน้ำมัน เกียร์ธรรมดา 5 สปีดให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลและรองรับการบรรทุกหนักได้ดี ในเมืองรถคันนี้มีความได้เปรียบด้วยขนาดที่เล็ก ขับขี่คล่องตัวเข้าโค้งและจอดในที่แคบได้ง่าย พวงมาลัย power ทำให้ควบคุมรถได้สะดวก แม้ในถนนแคบหรือมีสิ่งกีดขวางระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่ ใช้แหนบหลังที่แข็งแรงขึ้นทำให้การขับขี่ขณะบรรทุกของหนักนุ่มนวลขึ้นกว่าเดิม ระบบเบรกถูกปรับปรุงด้วยจานเบรกหน้าใหญ่ขึ้น และเบรกหลังแบบดรัมที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ด้านความปลอดภัยมีระบบ ABS EBD และมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้เลือกติดตั้งเพิ่มเติม เมื่อเข้ามาดูภายในห้องโดยสารจะพบว่ามีการออกแบบให้เรียบง่ายแต่ใช้งานได้จริง รองรับผู้โดยสารได้ 2 คนอย่างสบายๆที่วางขาไม่อึดอัดแผงคอนโซลออกแบบให้ทุกปุ่มควบคุมอยู่ในตำแหน่งที่ใช้งานง่าย มีแอร์แบบหมุนมืออินโฟเทนเมนต์แบบพื้นฐานที่รองรับบลูทูธหน้าจอดิจิตอลแสดงผลและเบาะผ้าทรงมาตรฐานที่นั่งสบายพอสมควร พื้นที่เก็บของในห้องโดยสารมีช่องใส่ของตามจุดต่างๆ เช่นช่องประตูกล่องเก็บของตรงคอนโซลและช่องใส่แก้วน้ำเสียงรบกวนจากภายนอกก็ถูกลดลงจากรุ่นก่อนทำให้ขับขี่ได้เงียบขึ้น Suzuki Carry 2025 อาจไม่ได้หรูหราเหมือนกระบะขนาดใหญ่หรือ SUV รุ่นใหม่ๆ แต่สิ่งที่มันมีคือความทนทานความคุ้มค่าและความไว้วางใจได้เป็นรถที่พร้อมทำงานไปกับคุณทุกวัน ไม่ว่าจะในเมืองหรือชนบทสำหรับหลายคน Suzuki Carry ไม่ใช่แค่ยานพาหนะแต่มันคือเพื่อนคู่ใจในชีวิตการทำงาน หากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Legendary Machine และคอมเมนต์บอกเราด้วยว่าคุณอยากให้เรานำรถรุ่นไหนมารีวิวต่อไป เจอกันใหม่ในคลิป